ตอนนี้ทาง Ragnarok Origin นะครับก็ปลดเนื้อหาใหม่มาแล้วนะครับ แล้วก็จะมี dungeon ใหม่เข้ามาด้วยนั่นก็คือดัน Bijou หรือว่าดันเลเวล แปดสิบห้า นะครับผมเราก็จะสามารถลงได้นะครับ ซึ่งเป็นดันที่ อยู่ในเมืองพอนเทล่านั่นเองนะครับอพอเราเข้าดันมาแล้วนะครับ เราเนี่ยคุยกับ เอ็น พี ซี ทางด้านขวา ซึ่งเป็นทหารนะครับ ก็จะเริ่มภารกิจของ dungeon นี้นั่นเองนะครับ dungeon นี้เนี่ยมันมีความยากอยู่นะครับ ตรงบอสเนี่ยมันมี mechanic ในการตีนะครับ แต่เดี๋ยวจะดูตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างและกันนะครับ อ่าโอเค ไปดูกันเลย เมื่อเราคุยกับทหารแล้วนะครับ มันจะมีเสา teleport ลงมานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเรียก monster ออกมาเรื่อยๆนะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องตีเสานะครับ ให้แตกเพื่อที่จะได้ปลดล็อกเส้นทางไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราไม่ตีเสาแล้วตีแต่ monster นะครับ มันก็จะไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะยากสักนิดนึงนะครับ อย่างในคลิปโอนี้นะครับ เราลงเป็นแบบดันสมุดนะครับ ก็นับว่ายากอยู่เหมือนกันนะฮะ มันไม่เชิงยากแต่คือมอนมันเลือดเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ damage ที่ทำมาเนี่ยก็แรงพอสมควรเลย ลองนึกสภาพเป็น เอช เอช ก็คงจะยากมากๆเลยนะครับผมโอเค พอเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ จะมี monster เกิดตามเมืองนะครับผมอ่ะจากนั้นเนี่ยนะครับ เราเดินไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะจะเจออีกเสาหนึ่งครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตีเสาให้เรียบร้อยเลยเพื่อที่ monster เนี่ยมันจะได้ไม่เกิดนะฮะพอตีครบสองเสาแล้วนะครับ เดินมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นประชาชนอยู่ที่ทางด้านขวานะครับ ให้เราเดินมานะครับ แล้วก็กดพูดคุย กดอันแรกนะครับ จะมีวงกลมเกิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้เพื่อนๆในวงนะครับเอ่อเพื่อนๆในทีมนะครับ จะต้องยืนอยู่ในวงทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ เอ็น พี ซี มันจะไม่เดินนะครับ เหมือนเป็นการปกป้องเอ่อประชาชนให้เดินไปถึงทหารนั่นเองนะครับ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมี monster เกิดขึ้นมานะครับผมเราก็วาง skill ดักรอไว้ได้เลยนะครับผมมันจะมีทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเลยนะครับ เป็นพวกมาริโอเน็ตเกิดขึ้นมานะฮะก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ จนกว่าจะไปถึงตัวทหารนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราห้ามออกจากวงเลยนะครับ ถ้าออกจากวงแล้วเนี่ย ประชาชนหรือว่า เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะไม่เดินนั่นเองนะครับผมอ่าโอเค เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ เอาล่ะพอเคลียร์ wave สุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ คุ้มกันชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วมาคุยกับทหารตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิด warp ให้เราไปตีใน wave ต่อไปนะครับ จะเจอกับเสาตรงนี้นะครับ ให้เรากดคุยกับเสาเพื่อเป็นการหมุนเสานะครับนำลำแสงนะครับให้ไปชนกับอีกเสาหนึ่งนะฮะพอชนแล้วนะครับ เราก็กดคุยกับอีกเสาหนึ่งแต่ทีนี้นะฮะเสาต่อมาเนี่ยมันติดกับชั้นหนังสืออยู่นะครับ เราจะต้องตีบอสม้าดำให้ตายก่อนนั่นเองครับ ซึ่งบอสม้าดำเนี่ยในดันสมุดเนี่ยมันออกจะง่ายมากๆเลย แต่ว่าใน เอช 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 หรือว่า เอช เอช เอ็น นะครับเพื่อนๆ เมื่อคำเตือนมันขึ้นแล้วว่าให้เราไปหลบอยู่หลังกำบังนะครับ เราก็ไปหลบอยู่ ข้างหลังชั้นหนังสือนะครับ เราจะได้ไม่โดน damage นั่นเองนะครับก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะพอม้าดำตายแล้วนะครับ ชั้นหนังสือเนี่ยก็จะเปิดออก และเมื่อเปิดออกแล้วนะครับ เราก็ไป กดหมุนเสานะครับให้เสามันชนกันแต่ละอันเพื่อเป็นการเปิดประตูถัดไปนั่นเองนะครับตรงนี้ให้ใครหมุนเสาก็ได้นะครับและเมื่อเสามันชนกับอีกเสาหนึ่งแล้วนะครับเสามันจะไม่สามารถหมุนได้อีกแล้วนะครับผมเออแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะมันหมุนได้เรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนเลย <laughs> แต่นี้ก็คือปรับมานะหมุนแล้วก็คือหมุนเลยนะฮะโอเคพอเปิดประตูแล้วนะครับผมจะเจอกับบอส Bijou นั่นเองนะครับซึ่งเป็นบอสตัวผู้หญิงที่มือใหญ่ๆตัวนี้แหละนะครับผมบอสตัวนี้เนี่ยมันจะมี mechanic อยู่ก็คือ บอสเนี่ยนะครับจะเรียก skill น้ำแข็งออกมานะครับตรงพื้นซึ่งถ้าใครโดน skill น้ำแข็งเนี่ยก็จะเลือดลดเรื่อยๆถึงตายเลยนะครับผมก็ให้ระวังไว้ให้ดีนะครับสำหรับ skill ตรงพื้นนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งนะครับผมแล้วก็ skill หลักๆที่เราจะต้องระวังอีกก็คือ Bijou เนี่ยมันจะยืนไล่ skill อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีแสงม่วงๆเกิดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยให้เรายืนอยู่ใต้เท้า Bijou เลยนะครับเพราะว่า Bijou เนี่ยมันจะกระโดดขึ้นไปแล้วกระโดดลงมาต่อยนะครับพอต่อยเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันจะมีน้ำแข็งรอบๆเราซึ่งถ้าใครไม่ยืนอยู่ตรงกลางตัวเราจะกระเด็นไปตรงน้ำแข็งแล้วตัวเราจะแข็งเลือดลดเรื่อยๆตายเลยนะครับแล้วถ้าตายทั้งทีมก็จะก็จะเป็นการเริ่มใหม่นั่นเองนะฮะแล้วก็ระวังพื้นสีแดงๆตรงพื้นด้วยนะครับเพราะว่า Bijou เนี่ยมันจะกระโดดต่อยอยู่เสมอเลยนะฮะถ้าเป็น Head Head Damage น่ะน่าจะแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ Bijou เนี่ยนะครับเขาจะชาร์จต่อยเรานะครับเอ่อตอนที่ยังไม่มีน้ำแข็งรอบๆเนี่ยมันไม่น่ากลัวหรอกแต่ว่าเมื่อ Bijou มันต่อยแล้วมีน้ำแข็งรอบๆแล้วนะครับมันต่อยเราเนี่ยเราจะกระเด็นไปโดนน้ำแข็งนะครับเออเราจะต้องไปยืนหลังเสาแบบนี้เลยนะครับซึ่งเราจะไม่กระเด็นนั่นเองนะฮะอ่าก็ระวังไว้ด้วยแต่ว่าที่ผมลงเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่า Bijou มันโดนปรับมาหรือเปล่าที่ผมเคยเล่นเมื่อตอนอยู่เซิร์ฟเวอร์เอ่อเอ่อญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ยนะครับจริงๆมันจะมีพายุหรือว่ามีลมดันเราด้วยนะครับก็เหมือนกับจูบิลอสเลยถ้าดันมันเอ่อถ้าลมมันดันเราเราก็แค่เดินสวนทางแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ชิวๆหลบแค่กระโดดกับต่อยแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ถ้าเคลียร์นะครับเคลียร์ช้ามากๆเลยแล้วเสามันหมดนะครับ Bijou มันจะต่อยเราไปติดน้ำแข็งตายทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็เคลียร์กันเร็วๆด้วยแล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับดัน Bijou นะครับไม่ยากไม่ง่ายเกินไปขอแค่เรารู้ mechanic ของบอสนะครับเราก็ผ่านแล้วนั่นเองอ่าโอเคก็ถ้าหากว่ามีประโยชน์ยังไงกดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับสวัสดีครับ